สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ by patu จ้า วันนี้ป้าจะพาทำสบู่เย็นจ้ะ น้ำมันที่ใช้มีน้ำมันตราดอกไม้จ้ะ แล้วก็น้ำมันรำข้าว พร้อมด้วยกลิ่นหอมที่เราชอบ เมนทอลจ้ะ ช่วยให้เราซู่ซ่าซู่ซ่าเย็นสบายตัว แล้วก็โซดาไฟจ้ะ โซดาไฟผสมน้ำแล้ว เป็นโซดาไฟเกล็ดนะ เราเอามาผสมกับน้ำจ้ะ ภาชนะที่ใส่ขอให้เป็นภาชนะที่ทนความร้อนของโซดาไฟได้นะจ๊ะ เราใช้โดยการเอาตวงน้ำและเอาโซดาไฟเทใส่ลงไปจ้ะ คนให้ละลายแล้วปล่อยให้เย็นก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะเอามาทำ ทำในที่โล่งจะดีจ้ะ เพราะกลิ่นโซดาไฟจะค่อนข้างแรง ภาพที่ทำนี้ป้าทำจำนวนมากนะ ส่วนสูตรที่ป้าลงให้ ป้าลงให้1สูตรจ้ะ ก็คือจะได้ประมาณ 10-11 ก้อน เพราะฉะนั้นตามสูตรเลยจ้ะ ภาพเป็นภาพปลากรอบเท่านั้นจ้า ตัวผงสมุนไพรเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ป้าลงไว้ให้เผื่อท่านใดอยากใส่ผงสมุนไพรลงไปจ้ะ เราเทน้ำมันตามสัดส่วนลงไปแล้ว เราก็จะเทโซดาไฟ ในส่วนของโซดาไฟอาจจะมีผง เราก็กรองซะอีกหนึ่งครั้งจ้ะ ก่อนเทใส่ลงไป เผื่อมีเศษผงเศษอะไรติดจ้ะ เห็นไหม พอโซดาไฟลงน้ำมันแล้ว น้ำมันจะเริ่มเป็นสีขุ่นจ้าใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายหรืออะไรก็ได้จ้ะ คนไปเรื่อยๆ คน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  ระวังนะจ๊ะว่ามันมีโซดาไฟอยู่ ระวังกระเด็นจ้า คนแล้วต้องระวังด้วย เราจะคนจนข้นเหนียวขึ้นเป็นน้ำสลัดเลยจ้ะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ คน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 จนเหนียวตั้งยอด ในส่วนที่เราทำเป็นกวนเย็นเราสามารถเสร็จได้ในขั้นตอนนี้แล้วนะจ๊ะ แต่ป้าจะทำเป็นกวนร้อนจ้ะ อันนี้คือกวนร้อน เราก็จะคนจนข้นแข็ง แล้วก็เอามาตั้งไฟจ้ะ ตั้งเหมือนเราตุ๋นไข่เลย ใส่น้ำก้นข้างล่าง เปิดไฟอ่อนๆ จะตุ๋นไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ ส่วนนี้เป็นที่ใส่สบู่จ้ะ เพื่อนบ้านทำมาให้ เปิดปิดได้ เอาเป็นว่าทำแบบง่ายๆ ใช้ง่ายๆนะจ๊ะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย เก็บเศษไม้มาประกอบเองจ้ะ ก็จะได้ทรงแบบนี้ แล้วเราก็หากระดาษ ตัวนี้เป็นกระดาษด้านหลังของสติกเกอร์แผ่นใหญ่ๆนะจ๊ะ ป้าขอเขามา เขามาติดสติกเกอร์กัน แล้วป้าก็เลยขอด้านหลังเขามา อันนี้เราจะใช้เป็นกระดาษสติกเกอร์ หรือจะใช้เป็น พลาสติกก็ได้จะเอามาลอง ไม่ให้มันติดโมน ไม่ให้ติดกับแบบอะจ้ะ ถ้าเป็นกระดาษมันก็จะแข็งแรงนิดนึง คืออยู่ตัวเป็นพลาสติกเขาจะยุบยุบ จ้ะเราก็จะตัด จัดทรงให้เขาเข้าไปอยู่ในกล่องไม้ได้จ้ะดูกันจ้ะทำไม่ยาก เอาด้านมันไว้ข้างในนะจ๊ะ เราพับโดยให้เขาเล็กกว่าขอบด้านในหน่อยนึงจ้ะ เวลาใส่ลงไปแล้วจะพอดีช่อง พับให้เล็กกว่า ตามตัวกรอบเขาหน่อยนึงอะจ้ะ ใส่ไปแล้วจะพอดีเลย เนี่ยจ้ะ ถ้าเราใช้เป็นกระดาษเขาจะอยู่ตัว ก็ตัดแล้วก็เปิดปากเขาหน่อยจ้ะส่วนที่เกิน ป้าใช้หนังยางรัดเอา ตอนแรกเขาจะทำตะขอคล้องให้ป้าบอกไม่ต้อง หนังยางนี่แหละมีเยอะแยะ ง่ายๆ พอขอแค่ว่าเขาทำให้ก็ดีใจแล้ว จ้ะรีดขอบให้เข้ากันจ้ะ คือรีดขอบให้ลงเพราะว่าเวลาเราเท จะได้สะดวก คือถ้าเป็นกระดาษแข็งเนี่ยสะดวกเลยจ้ะ หรือจะเป็นกระดาษข้าวมันไก่ก็ได้นะ ที่มี ด้านในเป็นพลาสติกอะจ้ะ ในส่วนนี้เราเสร็จแล้วนะ ภาชนะที่เราจะใช้จะเป็นถาดหรือเป็นกล่องก็ได้จ้ะ โดยที่เอาวาสลีนทาหรือพลาสติกรองได้จ้ะ ได้หมด ป้าทำแรกๆป้าใช้กล่องกระดาษ มาดูกันจ้ะ เปิดมา เริ่มสุกแล้วจ้ะ เห็นไหม เขาจะเป็นใสๆ เนื้อสบู่จะใสคือสุกแล้วจ้ะ ส่วนที่ขาวๆเห็นอยู่นั้นคือยังไม่สุกนะ เราต้องช่วยเขาหน่อย คือจับบี้บี้จ้ะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆ เนื้อสบู่จะเนียนสวยจ้ะ ก้อนแข็งขาวคือยังไม่สุก เพราะนั้นเราก็ต้องช่วยเขาจ้ะ ช่วยบี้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  คนๆให้เขาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เขาจะได้สุกเร็วขึ้นจ้ะ แล้วเราก็จะครอบฝาไว้อีกแป๊บหนึ่ง ให้เขาสุกทั่วๆจ้ะ นี่สุกแล้วจ้ะ จะใสทั้งหมดแล้ว จะไม่มีขาวๆให้เราเห็นแล้วจ้ะ จะสุกทั้งหมด นี้เราก็จะเอาขึ้นมาทำต่อในขั้นตอนต่อไปจ้ะ ยกมาเลย ในส่วนตรงนี้จ้ะ เนี่ยเราก็คนเข้าอีกสักหน่อยนึง ดูทั่วๆว่าไม่มีตกค้างดิบๆแล้วนะ คนให้ทั่วๆจ้ะ อันนี้ป้าทำแบบบ้านๆเลยนะ ไม่ได้มีหม้อตุ๋นหม้ออะไรจ้ะ ป้าก็ใช้วิธีนี้จ้ะ คนๆให้ทั่ว ดูทั่วแล้วเราก็จะเริ่มใส่เมนทอนจ้ะ เมนทอนตามที่เราชั่งตวงไว้นะ โรยลงไปเลยจ้ะ ใส่ให้หมดจ้ะ คนให้ละลายจ้ะ ถึงตอนเนี้ยจะแบบกลิ่นคลุ้งมาก แสบตาเลยล่ะ เย็นชื่นใจ ถ้าใครชอบออกร้อนหน่อยก็ใส่การบูรจะช่วยเรื่องของผิวหนังดีเหมือนกัน แต่กลิ่นเขาจะคล้ายยาหม่องเลยนะ คนให้เข้ากันจะให้เมนทอลละลาย ตอนนี้ตัวสบู่ยังร้อนอยู่นะจ๊ะ อันนี้คือสุกแล้ว คนให้เมนทอลละลายให้ทั่วจ้ะ พอละลายหมดแล้วเนาะ คนให้เข้ากันดีจ้ะ ในส่วนนี้นะ ถ้าเราอยากใส่สมุนไพรเราใส่ได้เลยจ้ะ ในขั้นตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นผงอะไร จะเป็นขมิ้น ไพล กวาวเครือ หรืออะไรก็ตาม ส่วนป้าใช้เป็นผงข้าวจ้ะ ก็เราจะคนค่อยๆใส่ไปทีละน้อย ผสมผสมไปเรื่อยๆ เพราะถ้าใส่เยอะแล้วเดี๋ยวคนไปเขาจะเป็นก้อนจ้ะ ทยอยทยอยใส่คนเร็วๆนิดนึง คนให้ทั่วๆจ้ะ ก็ทยอยใส่ไปจนหมดตามที่เราตวงของเราไว้นะ คนให้เข้ากันจ้ะ ในขั้นตอนของการใส่น้ำหอมนะจ๊ะ ถ้าเราใส่น้ำหอมแล้วเราจะต้องรีบเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำหอมบางชนิดบางรุ่นบางแบบอะจ้ะ เขาจะเร่งเทส มันจะทำให้สบู่แข็งเป๊กเลย เราต้องอย่างเร็วเลยจ้ะ คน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 แล้วรีบเทลงโมนจ้ะ ไม่งั้นแล้วสบู่จะแข็ง อันนี้ป้าใช้กลิ่นนมข้าวผสมกับอันนี้เป็นน้ำผึ้งจ้ะ ป้าใส่สองอย่างผสมกัน หอมอ่อนๆดีจ้ะ ป้าชอบ ถ้าเราทำในส่วนนี้ถ้าเราทำถวายพระ เราไม่ต้องใส่น้ำหอมนะจ๊ะ ก็แล้วแต่เนาะ ใส่ไม่ใส่ แล้วแต่ชอบจ้ะ คนให้เข้ากันเร็วๆเลยจ้ะ เพราะว่าสบู่เขาจะแข็ง พอคนเข้ากันแล้วก็เทลงโมนได้เลยจ้ะ เทลงในแบบ ภาพเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขออภัยนะจ๊ะ ป้าก็ยังไม่ค่อยรู้มุมกล้องเท่าไหร่ แต่อยากจะทำให้ดูจ้ะ อันนี้คือป้าทำก่อนหน้านี้ไปแล้วส่วนหนึ่ง อันนี้กะว่าทำให้ญาติๆจ้ะช่วงสงกรานต์เนี่ยจ้ะ เราใส่เข้าไปแล้วเขย่าให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็กระแทกกระแทกไล่อากาศจ้ะ ตามสูตรที่ลงให้ทำแล้วจะเทได้หนึ่งโมนนี้นะจ๊ะหนึ่งกล่องเนี้ยจ้ะ แต่ป้าทำทั้งหมด3กล่องจ้ะ เทเสร็จแล้วจับกระแทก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 เลยจ้ะ ไม่ต้องเกรงใจ กระแทกให้แน่นจ้ะ ไม่งั้นแล้วข้างในจะมีฟองอากาศเยอะ เสร็จแล้วจ้ะ มาดูในส่วนที่เสร็จแล้วนะ การกวนร้อนเนี่ยสบู่จะสุกแล้วเราจะใช้ได้เลย คือโซดาไฟเขาหมดฤทธิ์แล้ว แต่ถ้าท่านใดที่กลัวนะจ๊ะ ก็ทิ้งไว้อีกสัก1สัปดาห์ 1อาทิตย์จ้ะ แล้วค่อยนำมาใช้ อันนี้ป้าจะเอาสบู่ที่ติดอยู่ก้นตามกระทะนี่แหละจ้ะ ที่เราทำเมื่อกี้เนี้ย มาให้ดูว่าลักษณะเนื้อสบู่จะเป็นยังไง จะใส่น้ำให้ดูจ้ะว่าเขาฟองประมาณไหน ฟองก็จะค่อนข้างละเอียดแล้วก็นุ่มจ้ะ ถึงจะฟองไม่มากมายนะ แต่ใช้ดีจะเย็นชื่นใจสบายตัว เนี่ยจ้ะ ถ้าฟองปานนี้ ถ้าใครที่ไม่ได้ว่าถึงกับติดฟองนะ ก็สำหรับป้าป้าว่าแบบเนี้ย ก็ได้แล้ว อาบแล้วสบายตัวมากจ้ะ นี่ฟองเยอะนะ ป้าทำมาให้ดูว่านี่ อันนี้จากโมนที่ทำเมื่อกี้เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็จะได้ฟองประมาณนี้ โมนนี้ป้าทำไว้ เมื่อวานนี้จ้ะทำก่อนหน้านี้วันหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำหอมจ้ะ กะว่าจะทำถวายพระ อันนี้ก็เป็น ใส่เมนทอนเหมือนกันจ้ะ นะเราจะแกะง่ายเพราะว่า เปิดด้านข้างได้ด้วย ก็แกะออกมา ให้ดู คือลักษณะจะ คือยังใช้ไม่ได้ คือใช้ก็ได้นะ แต่สบู่ยังอ่อนจ้ะ ต้องทิ้งไว้อีกสัก7 วันนะจ้ะ สบู่เขาถึงจะแข็ง แข็งแบบแข็งเป๊ก อันนี้ถ้าจับก็จะเป็น เหมือนยังเป็นขี้ผึ้งอยู่อะจ้ะ ยังจะนุ่มๆมือ จ้ะ แกะให้ดูว่าลักษณะเป็นแบบนี้นะ จ้ะ เหมือนขนมเนาะ ไว้2โมน อันนี้ อันนั้นเป็นเมนทอน ส่วนอีกอันนึงอ่ะจะเป็นตัวนี้จะเป็นผสมสมุนไพรจ้ะ อันนี้เป็นไพลกับขมิ้น ก็คือ2โมนที่ทำอ่ะใส่เมนทอนด้วย แล้วป้าก็แบ่งครึ่งหนึ่งมาใส่สมุนไพรลงไปจ้ะ เอามาให้ดูว่าลักษณะจะเป็นแบบนี้จ้ะ ใส่สมุนไพรแล้วก็หอมดีจ้ะ หอมไปอีกแบบหนึ่งเนาะ สำหรับท่านที่ชอบจะเป็นไพลขมิ้นธนาคาใส่ได้หมดจ้ะ สุดท้ายนี้ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยจ้ะ เพราะว่าป้าก็นอกสถานที่เนาะ ภาพชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีจ้า